I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Call of Dragons ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวของเคร็กกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ฮีโร่ตัวนี้นะครับก็อยู่ในระดับมหากาพย์หรือว่า Epic นั่นเองนะครับ โดยฮีโร่ตัวนี้ก็จะมีความเชี่ยวชาญอยู่ด้วยกัน 3 ด้านนะครับผมก็จะเป็นด้านของพลแม่นธนู และก็ด้านที่ 2 เป็นวิศวกรรม ด้านที่ 3 ก็คือการเคลื่อนที่นะครับผม เรามาดูสกิลของเจ้าเคร็กกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็เป็นสกิลแรกของเขานะครับผมลูกศรแยกส่วนนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลใช้งานนะครับค่าความเดือดดาลอยู่ที่ 1,000 นะครับผมระยะการโจมตีนะครับระยะกลางนะครับสร้างความเสียหายจากสกิลของฮีโร่นะครับให้แก่เป้าหมาย และก็สร้างความเสียหายจากสกิลของฮีโร่เพิ่มเติมให้แก่กองทหารที่อยู่ใกล้เคียง 2 กอง ปัจจัยความเสียหายอยู่ที่ 200 นะครับสูงสุดที่ 600 และก็ปัจจัยความเสียหายเพิ่มเติมจากระเบิดเนี่ยอยู่ที่ 100 นะครับผมแล้วก็สูงสุดที่ 300 นั่นเอง ไปดูสกิลต่อไปกันเลยครับ สกิลนี้นะครับผมคนขี่ไวเวิร์นนะครับสกิลติดตัวกองทหารของเคร็กเนี่ยสร้างความเสียหายจากสกิลของฮีโร่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว เขาจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนทัพด้วยเป็นเวลา 10 วิ โดยโบนัสความเสียหายที่สร้างจากสกิลของฮีโร่นะครับเริ่มต้นที่ 4%นะครับผมสูงสุดที่ 10%โบนัสความเร็วการเคลื่อนทัพนะครับเริ่มต้นที่ 10%สูงสุดที่ 20%ครับผมไปดูสกิลต่อไปกันเลย สกิลนี้นะครับขบวนทางอากาศนะครับเป็นสกิลติดตัว เพิ่มพลังโจมตีแก่กองทหารของเคร็กนะครับเริ่มต้นที่ 4%สูงสุดที่ 10%และถ้าหากว่ากองทัพเนี่ยประกอบด้วยหน่วยบินทั้งหมด หน่วยบินเหล่านั้นจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 4%นะครับสูงสุดที่ 10%โอเค ไปดูสกิลต่อไปกันเลยครับ สกิลนี้นะครับก่อสร้างอย่างบ้าคลั่งนะครับผมเป็นสกิลติดตัวเหมือนกัน กองทหารของเคร็กเนี่ยจะได้รับพลังวิศวกรรมเพิ่มขึ้น 10%สูงสุดที่ 20%นะครับเมื่อสร้างเครื่องกีดขวางหรือว่าสิ่งปลูกสร้างของพันธมิตรนั่นเองนะครับโอเค ไปดูสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับสกิลนี้ Big Gus Bombus นะครับเป็นสกิลAwake นะครับหรือว่าปลุกพลังนั่นเอง หลังจากการปลุกพลังนะครับ สร้างความเสียหายจากสกิลของฮีโร่ให้แก่กองทหารศัตรูนะครับ ปัจจัยความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ 800 และก็สร้างความเสียหายจากสกิลของฮีโร่เพิ่มเติมนะครับให้แก่กองทหารที่อยู่ใกล้เคียงสูงสุด 2 กอง ปัจจัยความเสียหายทางกายภาพ 300 ครับ เป้าหมายที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดจะติดสถานะเลือดออกด้วยนะครับผม ซึ่งจะสร้างความเสียหายจากสกิลทางกายภาพทุกวินาทีเป็นเวลา 3 วินะครับ โดยปัจจัยความเสียหายอยู่ที่ 200 นะครับผม จะสังเกตได้ว่าเจ้าเคร็กเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายของฮีโร่ของหน่วยบิน ก็คือว่าฮีโร่ตัวนี้สามารถที่จะบินได้นั่นเอง และต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูฮีโร่ที่เขาคู่ควรกันนะครับ ว่าเขาควรจะคู่กับใครบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับผมแนะนำให้เป็นเจ้าตัวของเทียนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเทียเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกับเจ้าเคร็กเหมือนกันนะครับ ที่ว่าจะเป็นฮีโร่หน่วยบินเนาะ แล้วเขาก็ยังสามารถที่จะ buff เจ้าตัวของเคร็กได้ด้วย skill แรกของเขาก็ buff ได้เช่นกันนะครับ เป็น skill ที่เพิ่มโล่ให้กับเคร็กนะครับ แล้วก็ โบนัสความเสียหายที่สร้างจาก skill ของฮีโร่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ buff ให้เคร็กได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีในส่วนของ skill นี้ครับผม สายลมแห่งการกวาดล้างเนาะกองทหารเทียจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10%เมื่อกองทหารนั้นประกอบด้วยหน่วยบินทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นหน่วยบินเนี่ยเทียก็น่าจะเหมาะสมกับเจ้าเคร็กนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวนี้ครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวของเจ้ากวานวินนะครับ กวานวินเนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับ การจับคู่กับกวานวินก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรนะครับ ในด้านของการ PVE หรือว่าการโจมตี monster นั่นเองนะครับ เมื่อฮีโร่2ตัวนี้มาจับคู่กันก็จะสร้างความเสียหายแก่กองทหารดาร์คลิงได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้นนะครับผมตีมอนเร็วขึ้นจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้คู่นี้ไปนะครับผมก็ถือว่าฟาร์มได้เร็วพอสมควรนะครับขออภัยทีโอเค แล้วก็ไปดูฮีโร่ตัวต่อไปกันเลยครับ ฮีโร่ตัวนี้นะครับชื่อว่านิโก้นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้กับเจ้าเคร็กได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ว่ากวานวินไม่ว่างนะครับ ทั้งคู่ก็สามารถสร้างความเสียหายได้ดีในระดับพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่จะเล่นหน่วยบินเนี่ยผมแนะนำให้อยู่ฝ่ายของไวเดอร์เบิร์กนะครับเป็นฝ่ายออกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เพราะว่าเนี่ยฝ่ายออกเนี่ยหน่วยบินของเขาเนี่ยจะเป็นหน่วยบินของพลแม่นธนูนั่นเองนะครับ จะเพิ่ม buff ให้กับเจ้าตัวของเคร็กด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าทำให้เจ้าเคร็กเนี่ยสามารถที่จะใช้ประสิทธิภาพได้สูงสุดนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูการอัพ Talent หรือว่าความสามารถของเจ้าตัวเคร็กกันนะครับ โดยเจ้าตัวเคร็กเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่าง 3 ด้านนั่นเองนะครับ โอเค โดย talent แรกเนี่ยก็คือพลแม่นธนูนะครับ พลแม่นธนูก็จะมุ่งเน้นไปในการบัญชาการหน่วยพลแม่นธนูนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้แก่กองทัพนะครับของพลแม่นธนู หรือว่าความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มความเดือดดาล อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเน้นไปทางของทัพพลธนูนะครับ ต่อไปเป็นวิศวกรรม วิศวกรรมเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างการอัปเกรด หรือว่าการทำลายเครื่องกีดขวางนะครับผม อันนี้ก็สำหรับสายคนที่ชอบช่วยเหลือพันธมิตรในการก่อสร้างหอคอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถนนอะไรอย่างงี้ได้เลยได้หมดเลยนะครับ ต่อไปสุดท้ายนี้ก็คือ สายการเคลื่อนที่นะครับผม การเคลื่อนที่ก็คือมุ่งเน้นไปที่การบัญชาการกองทัพในการรบที่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมทำให้กองทัพเนี่ยมีการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นนะครับ เพิ่มการเร็วในการเคลื่อนทัพ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ skill แรกกันเลยนะครับพลแม่นธนูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วรับชมเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ Talent ที่2นะครับ ก็คือด้านของวิศวกรรมนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมเลยครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นส่วนของการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมเลยครับ แล้วก็ผมแถมให้แล้วกัน ถ้าสิ่งประดิษฐ์เนี่ย อันนี้ผมก็พอจะมีบ้างอะเนาะที่ผมใช้อยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเอาเจ้าเคร็กนี่ไปก่อสร้างหรือว่าไปอัปเกรดเมือง อัปเกรดถนน หอคอยอะไรเงี้ยเนาะ ผมจะมีสิ่งประดิษฐ์หนึ่งแนะนำนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ยาเพิ่มพละกำลังนะครับ อันนี้จะทำให้บูสต์พลังวิศวกรรมของเราได้ 74% เป็นเวลา 1,800 วินาที ถือว่าเยอะมากนะครับ ทำให้ก่อสร้างได้เร็วขึ้นเนาะ แต่ ในส่วนนี้ผมก็เอาไปใส่ให้ออโดเหมือนกัน เพราะออโดก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ตอนแรกผมไม่ค่อยได้ใช้ออโด จะใช้ทีก็ เอาไปวิศวกรรมอย่างเดียวเลย ลืมบอกไปว่านี่ออโดก็จับคู่กับเคร็กได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้สำหรับไปก่อสร้างนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำตัวละครของเจ้าเคร็กนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีข้อแนะนำหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ